สวัสดีครับ วันนี้ผมมีเรื่องของ CPU ของเราไม่เท่ากัน ยืมคำพี่หลามมานิดนึงแล้วกัน จากที่พี่หลามเคยทำเรื่องของนาโนเมตรไม่เท่ากัน ส่วนผมมีเรื่องของ CPU ของเราไม่เท่ากัน มันไม่เท่ากันอย่างไร เพราะเนื่องจากว่ายังมีจำนวนไม่น้อยที่เรียกสิ่งที่เห็นอยู่ตรงนี้ว่า CPU แต่หากเป็นคนในวงการที่ผมชอบเรียกก็คือคนที่มีความชื่นชอบ หรือเป็น Advanced User เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ เมื่อพูดถึงคำว่า CPU ก็จะนึกถึงอะไรที่หน้าตาแบบนี้ เหมือนที่อยู่ในมือผมตรงหน้าตรงนี้ แต่ถ้าหากว่าเป็น User ทั่วไป เป็นชาวบ้านทั่วๆไป หรือเป็นนักเรียนใหม่ๆ โดยเฉพาะเด็กมัธยมที่อาจจะเรียนวิชาคอมพิวเตอร์เบื้องต้น แล้วคุณครูหรืออาจารย์บอกว่า สิ่งนี้เรียกว่า CPU มันมีเหตุผลมันมีที่มาที่ไป บางท่านอาจจะสงสัยว่ามันผิดไหมที่จะเรียกสิ่งนี้ว่า CPU CPU ในปัจจุบันนี้จะต้องแบบนี้ ซึ่งประเด็นนี้มันต้องว่ากันยาวๆ และวันนี้ผมก็พยายามจะสรุปให้สั้นที่สุดว่าเหตุใดทำไม เพราะอะไรยังมีการเรียกกันว่า CPU ด้วย ซึ่งที่ผมเคยบอกแล้วว่าไม่รู้จะบัญญัติยังไงดี บางคนเรียกว่าเคส ถ้าเคสมันก็จะสื่อถึงเคสเปล่าๆ โล่งๆ ที่ไม่มีอุปกรณ์อะไรภายใน ไม่มีเมนบอร์ด ไม่มีแรม ไม่มี CPU ไม่มี power supply แต่ ทำไมถึงบางท่านเรียกว่า CPU ทำไมบางท่านเรียกว่าคอมพิวเตอร์ หรือเรียกว่าเคสคอม อันนี้เราต้องย้อนกลับไปไกลเลยล่ะนะครับ เพราะอะไร เพราะถ้าเกิดเราดูจากในอดีต นี่คอมพิวเตอร์ในยุคที่ยังคงเป็นอนาล็อก ไหนอะเมนบอร์ด ไหนล่ะ CPU ถัดมาเห็นไหมนี่เมื่อก่อนนี่คือโปรแกรมเมอร์นะครับ มันไม่ได้สะดวกเหมือนทุกวันนี้ และถ้าเกิดย้อนกลับไปในยุคที่เรียกกันว่า Personal Computer หรือว่า PC ที่เราเรียกกันสั้นๆ หน้าตามันก็จะประมาณแบบนี้ และพอมันเป็นแบบนี้เราเห็นอุปกรณ์ 3 ชิ้นใหญ่ๆ เท่านั้นเองนะในอดีต ก็คือมีคีย์บอร์ด มี CPU สิ่งนี้เรียกว่า CPU แล้วก็มีหน้าจอ เพราะอะไรทำไมถึงในอดีต เรียกสิ่งที่วางอยู่ใต้จอแบบนี้ว่า CPU หรือถ้าเกิดเอาแบบใหม่หน่อยในปลาย 90 นะครับ ที่เริ่ม มีการเข้าถึงคอมพิวเตอร์กันมากขึ้นสำหรับคนทั่วไปตามบ้านเรือน ก็เราจะเห็นมีหน้าจอ มีคีย์บอร์ด อาจจะมีลำโพงแบบนี้ แล้วก็มีสิ่งนี้ที่เรียกกันว่า CPU จุดเริ่มต้นเลยทำไมเรียกว่า CPU เพราะว่าในอดีต เรื่องของคำว่า DIY มันยังไม่แพร่หลายเหมือนปัจจุบันนี้ เรายังไม่สามารถหาซื้อ CPU จาก Retail Shop จากร้านค้าทั่วไป เพื่อเลือกด้วยตนเองได้ว่า ผมจะเอา Core i7 หรือผมจะเอา Ryzen 5 Ryzen 7 แล้วเอามาประกอบคู่กับเมนบอร์ดตัวนี้ เลือกแรมตัวนี้ไม่ได้ เพราะในอดีตทุกอย่างมันเป็นสำเร็จรูป เราแทบที่จะไม่สามารถอัปเกรดได้ คนที่จะอัปเกรดได้จริงๆ ก็ศูนย์บริการหรือ technician จริงๆ เช่น IBM HP หรือ Dell อะไรประมาณแบบนี้ แต่หลักๆ มันยังไม่แพร่หลาย ซึ่งถ้าหากว่าเรามาดูคอมพิวเตอร์ในอดีต สามารถเข้าไปดูได้ที่ Ancient อะไรนะ Ancient Teletronix ตรงนี้ นี่คือคอมพิวเตอร์ในยุคเริ่มต้นในยุคบุกเบิก 1 นี่คือ CPU i486 จากทาง Intel แล้ว 2 อันนี้เป็น Socket CPU สำหรับคนที่จะอัปเกรด ก็แบบว่ามันเป็นยังเป็นเรื่องขององค์กร 3 ตรงนี้รู้ไหมว่าอะไร นี่คือ L2 Cat เห็นไหมในอดีต L2 Cat อยู่นอก CPU และ 4 คือ RAM RAM มีทั้งฝังอยู่บนเมนบอร์ด RAM มีทั้งสล็อตที่ช่วยให้สามารถเพิ่มได้ 5 ตรงนี้คือชิปกราฟิก และนี่คือเหตุผลที่ว่าเหตุใด ทำไม ถึงมีการเรียก นี่เรียกเคสแบบนี้ทั้งเซตว่า CPU เพราะอะไร เพราะเนื่องจากว่าในอดีตทุกอย่างมันฝังมาบนบอร์ด มาเป็น1เซต แล้วเราไม่สามารถยุ่งอะไรได้ เราไม่สามารถปรับเปลี่ยนอะไรได้ เหมือนกับคอมพิวเตอร์ในยุคปัจจุบันที่เราเห็นกันหน้าตาแบบนี้มีแสงฟรุ้งฟริ้งประกอบเองได้ ซึ่งถ้าย้อนกลับไปในช่วงปลาย 90 คอมพิวเตอร์ก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะครับ นี่คือเหตุผลที่ทำให้เรียกชุดนี้ทั้งเซตว่า CPU ก็เพราะถ้าหากเราดู basic ของคอมพิวเตอร์ basic พื้นฐานของคอมพิวเตอร์ ถ้าเกิดว่าเรียนกันตอนมัธยมอะไรแบบนี้ มันก็จะบอกว่านี่คอมพิวเตอร์ของเราจะต้องประกอบไปด้วย 3 ส่วนใหญ่ๆนะครับ หรือเอาง่ายๆก่อนก็จะต้องมี 2 ส่วนหลักการที่จะเรียกว่าคอมพิวเตอร์ก็คือจะต้องมีฮาร์ดแวร์และมีซอฟต์แวร์ ซอฟต์แวร์ก็แบ่งย่อยได้อีก มีระบบปฏิบัติการหรือว่า Operating System เรียกสั้นๆว่า OS แล้วก็มีแอปพลิเคชันหรือว่าโปรแกรมเพื่อรันต่างๆ เช่น Microsoft Word Excel อะไรต่างๆ พอมาฝั่งฮาร์ดแวร์ ฝั่งฮาร์ดแวร์นี่มันก็จะต้องมีในส่วนของ Input มีในส่วนของ Processing แล้วก็มีในส่วนของ Output Input ก็คือเมาส์คีย์บอร์ด พอ Processing นี่คำว่า processing กับ processor มันต่างกันนะ processing ก็คือชุดประมวลผล processor ก็คือตัวประมวลผลเล็กๆที่อยู่ด้านใน แล้วพอเป็น output ก็เป็นหน้าจอมอนิเตอร์ และพอเป็นเรื่องนี้ถ้าหากว่าเราย้อนกลับไปในอดีตอีก สมัยก่อน CPU ยุคเริ่มต้น หน้าตาเป็นแบบนี้ยังไม่ได้เรียกกันว่า CPU อันนี้ต้องขอบคุณพี่จุ้ยด้วยที่ทำให้ เหมือนกับจุดประกายว่าอ๋อเออนะจริงนะในอดีต ผมก็เลยมานั่งค้นหาข้อมูลดู ในอดีตอ่ะ มันเป็นชิปเล็กๆแบบนี้เรียกว่าไมโครชิปเรียกว่า processor ทำไมถึงยังไม่เรียกว่า CPU ก็ด้วยเหตุผลที่ว่ามันติดมาบนบอร์ดแบบนี้ ลองนึกถึงเครื่องคิดเลขที่อยู่ในมือผมตรงนี้ ภายในมันก็มีไมโครชิปมันก็มีสิ่งที่เรียกว่า processor ผมไม่สามารถทำอะไรกับมันได้ ก็เลยเรียกรวมๆตรงนี้ว่าเครื่องคิดเลข แล้วพอเป็นเรื่องของคอมพิวเตอร์ พอเห็นแบบนี้ก็เลยในอดีตมีการเรียกรวมๆกันว่านี่คือ CPU Central Processing Unit ก็คือชุดประมวลผลกลาง เรามีชุด Input ที่นี่สำหรับป้อนข้อมูล เรามี Output ที่นี่ ส่วนนี่คือสิ่งที่ประมวลผลนั่นเอง แล้วเรื่องนี้ถามว่าทำไมปัจจุบันยังมีการเรียกเคสทั้งก้อนแบบนี้ว่า CPU อยู่ ไม่เรียกแบบนี้ เพราะตำราเรียนแม้แต่ปัจจุบันนี้นะครับ ในยุโรปใน US อันนี้ search มาจาก Quora เห็นไหมว่ายังมีการระบุอยู่เลย อันนี้มีคนสแกนจาก Textbook มาบอกว่า the CPU Central Processing Unit can be true as being computer control คือเป็นหน่วยประมวลผลการที่คิดทุกอย่าง และ the CPU also where I on off switch ก็คือมี on off switch หรือมีช่องให้สามารถเสียบ CD หรือ floppy disk ได้ แม้แต่ในฟิลิปปินส์นี่ยังใหม่อยู่เลย เห็นไหมว่ามีการระบุว่า CPU only CPU only แต่ทำไมมี Intel i3 8001 มี Gigabyte H310M มี 4 GB DDR4 240 GB SSD อันนี้ก็คือเขากำลังสื่อว่า CPU only หากเรา search ในปัจจุบัน เห็นไหมยังมีโผล่ขึ้นมาเลยที่เป็นทั้งก้อนแบบนี้ นี่ เพราะอะไร ก็เพราะว่าเรายังคงมีการจดจำหรือใช้ข้อมูลเดิมสำหรับบางกลุ่มบางท่านที่ไม่ได้มีการอัปเดตหรือปรับเปลี่ยน ก็เลยยังติดเรียกกันว่าเนี่ยชุด CPU ดังนั้นพอถึงตรงนี้สำหรับใครที่ เพิ่งจะเข้ามาในวงการหรือเพิ่งจะมาเล่นคอม บางทีก็ไปดูถูกเหยียดหยามว่าใครที่เรียกแบบนี้ว่า CPU อ่ะผิดไม่ถูกต้องต้องเรียกแบบนี้เท่านั้นจริงๆแล้วมันไม่ผิด เพราะถ้าเกิดว่าเราตีกรอบใหม่ จากสิ่งที่ผมบอกไปแล้ว เราต้องมีชุด Input เราต้องมีชุดประมวลผล แล้วเรามีชุด Output ก็คือชุดแสดงผล มันก็ไม่ผิดไปซะทีเดียว ที่จะเรียกแบบนี้ว่า CPU เพราะในอดีตสิ่งที่อยู่ในมือผมตรงนี้ บางทีจะเรียกกันว่า Processor หรือว่า Microprocessor แต่พอปัจจุบันนี้เป็นยุคของ DIY หรือเป็นยุคที่เราสามารถเข้าถึงอุปกรณ์ต่างๆ ได้ง่ายมีตัวเลือกมากมาย มีเมนบอร์ดในตลาดมากมาย มี processor หรือมี CPU ให้เลือกมากมาย ก็เลยกลายเป็นว่าพอปัจจุบันนี้เมื่อพูดถึงคำว่า CPU เราจะนึกถึงกันแบบนี้สำหรับคนรุ่นใหม่ แต่สำหรับคนที่เคยร่ำเรียนมาในอดีต หรือบางท่านที่เป็นอาจารย์ยังคงใช้ตำราเดิมที่ไม่มีการปรับปรุง การเรียก CPU ก็เลยจะยังเรียกแบบนี้กันอยู่ ซึ่งก็ไม่ผิดนะครับ ก็ตรงนี้คิดว่าน่าจะเข้าใจและเห็นภาพแล้วนะว่าทำไมเพราะอะไรที่มาที่ไปของการเรียกคอมพิวเตอร์1เซตแบบข้างหลังตรงนี้เรียกกันว่า CPU เด็กยุคใหม่คนรุ่นใหม่ที่เข้ามาอยู่ในวงการคอมพิวเตอร์ นึกถึง CPU หรือในจินตนาการในมโนภาพ CPU หน้าตาแบบนี้ ดังนั้นก็เรื่องนี้อย่าถกเถียงกัน อย่าบูลลี่กัน พยายามใช้เหตุใช้ผล อธิบายให้เข้าใจว่าคำว่า CPU ของแต่ละคนมุมมองหรือจินตนาการในหัวของแต่ละคนน่ะมันแตกต่างกันออกไป อย่าพยายามที่จะเอาชนะเพียงอย่างเดียว มองว่าคนที่เรียก CPU แบบนั้นไม่ได้ไม่ใช่ผิด นั่นมันเป็นยุคของ โบราณอดีต เดี๋ยวนี้เขาต้องเรียกแบบนี้เท่านั้น ซึ่งก็ใช้ common sense หรือใช้ ไหวพริบปฏิญาณอะไรนะอะไรเนี่ยสักคำหนึ่งนะครับไหวพริบว่าตอนนี้เราคุยอยู่กับใคร ถ้าเราคุยอยู่กับคนที่เป็นคอเกม ชื่นชอบในเรื่องของคอมพิวเตอร์ เราก็รู้อยู่แล้วว่าเขาสื่อถึงแบบนี้ แต่ถ้าเกิดเราคุยกับลุงป้าน้าอาหรือเพื่อนเราที่เขาไม่ได้คุ้นเคยหรืออยู่กับเรื่องของคอมพิวเตอร์ เวลาเขาพูดถึง CPU บางทีเราจะต้องนึกถึงสิ่งที่ มีหน้าตาแบบนี้ โอเค แค่นี้แหละนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยสำหรับประเด็นของคำว่า CPU ของเราไม่เท่ากันหรือ CPU ของเราไม่เหมือนกัน แค่นี้แหละ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมฝากติดตามผลงาน YouTube Facebook และ Twitch TV แค่นี้แหละ แล้วเจอกันครับผม บายครับ
Nothing I won't do. Nothing I won't Nothing I won't do. Nothing I won't do.